ทักทายครับเพื่อนๆ ผมโป้ยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number X Snap Channel นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถ่ายภาพชอบแต่งภาพนะครับ ที่สำคัญบ้ารถซิ่งชอบเสพสื่อเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับแปลว่าเพื่อนๆเป็นคนคล้ายๆกับผมนี่แหละครับ ไหนๆเราก็คล้ายกันแล้ว ฝากติดตามกด Subscribe ไว้ให้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดาวน์โหลด preset นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการสร้าง preset เอาไปใช้เองใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยจะพาไปดาวน์โหลด preset นะครับ เพราะว่าในคลิปผมก็พูดไว้ว่า preset เนี่ยสามารถดาวน์โหลดของคนอื่นมาใช้งานได้นะครับ ก็มีที่เขาแจกให้โหลดเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ที่เราเปิดกันอยู่ตอนนี้นั่นเอง ก็คือเว็บ freepreset.com นั่นเองนะครับ ในเว็บเนี่ยเขาก็จะมี preset ให้เราเลือกใช้ฟรีเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราชอบเนี่ยเขาก็จะมีแบบขายให้เราซื้อด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเลือกเฉพาะ preset ฟรีกันนะครับ แล้วก็ที่ผมเลือกเว็บไซต์นี้มานะครับ เพราะว่าวิธีดาวน์โหลดเนี่ยมันไม่ยุ่งยากครับ มันดาวน์โหลดง่ายครับ โหลดมาปุ๊บก็ Import เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ดาวน์โหลดไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับ ไปดูกันว่าวิธีการดาวน์โหลดเจ้า Freepreset มาใช้งานเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ www.freepreset.com นั่นเองนะครับ FREEPRESET ตัว S อีกหนึ่งตัวนะครับ freepreset.com นะครับ พอเข้ามาแล้วก็เลื่อนดูครับว่าเขาจะมีให้เราโหลดฟรีนะครับ ก็อย่างอันแรกก็เป็น 10 ฟรี Vintage นะครับ Drawing Preset นะครับ Vintage นะครับ Cali Color นะครับ AGF Ultra Preset นะครับ Driftwood Preset นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถกดดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ไปดูว่าวิธีการเอาเข้าไปใช้ยังไง เดี๋ยวเริ่มจากผมจะดาวน์โหลดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นฟิล์ม preset นะครับ สวยดีก็กดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด start download now ตรงนี้ได้เลยครับผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่ desktop นะครับ เดี๋ยวขอเวลาโหลดสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ อันนี้คือ preset ทั้ง 3 อันที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแตกไฟล์นะครับ ก็มาที่ตัวแรกนะครับ Open Driftwood นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ตรงนี้จะมีเป็น Mac OS X นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้อันที่ 2 นะครับ เขียนว่า Open Driftwood ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ และอันแรกก็เขียนว่า lightroom.xmp นะครับ lightroom.template นะครับ ds store how to install เขาก็จะมีวิธีการลงบอกไว้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องสนใจ เราจะมาที่อันที่ 3 นะครับ Lightroom นะครับ วงเล็บ lr template นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์เขียนว่า preset pro driftwood นะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปครับ จะเจอไฟล์ชื่อ preset pro driftwood lr template นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ โอเค อันนี้คือไฟล์ preset ที่เราต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงที่เหลือออกมาสักครู่ครับ อย่างตัวนี้นะครับผม ตัว Open Film Fade นะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 เขาจะมี preset มาให้ 5 โทนเลยนะครับ ก็ดึงออกมาหมดได้เลยครับ ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับ วิธีการดึงออกมานะครับ ก็ให้มาที่โฟลเดอร์ที่เขาเขียนว่า Lightroom วงเล็บ lr template นะครับ ตัว preset จะอยู่ในนี้นะครับ โฟลเดอร์อื่นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอไฟล์นะครับ preset pro ny skyline template ก็ดึงลงมาได้เลยครับ ทีนี้เราก็ยังอยู่หน้าโฟลเดอร์ที่เราดึงไฟล์ลงมานะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ ปิดไปแล้วก็เปิดมาที่ Lightroom นะครับของเรา เรามาที่หน้า Develop นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่ม preset เข้ามานะครับ ตรงหัวข้อ user preset ด้านซ้ายนะครับ ให้กดคลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่า import นะครับ อันที่ 3 ให้เลือก import ครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ preset ไว้นะครับ อันนี้คือไฟล์ zip นะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ อันนี้คือ preset ทั้งหมดที่เราทำการดึงลงมาเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราลากคลุมได้เลยครับ แล้วก็กด import นะครับ ทีนี้เจ้า preset ทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ก็จะมาอยู่ใน user preset เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เริ่มจาก Deepwood ก่อนครับ โทนประมาณนี้นะครับ Film Fade ครับผม อันนี้เป็น preset ภาพแนวโทนฟิล์มนะครับ อันสุดท้ายเป็น NY Skyline นะครับ อันนี้สวยนะครับ NY Skyline ก็นี่ครับคร่าวๆการดาวน์โหลด preset แล้วก็ import เข้ามาใช้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากครับทำง่ายๆนะครับ ก็ประมาณ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้ามาที่เว็บไซต์ freepreset.com นะครับ เข้ามาเลือกรูปแบบที่เราชอบนะครับ พอเลือกได้เสร็จปุ๊บก็เข้าไปดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บก็แตกไฟล์นะครับ แยกเอาเฉพาะตัวไฟล์ preset ดึงออกมานะครับ เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาที่ Lightroom เรานะครับ หัวข้อ user preset คลิกขวานะครับ แล้วก็ import เลือกไฟล์ทั้งหมดมาใส่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สามารถกด preset ใช้ได้ตามใจเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆครับ มาแนะนำเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดฟรี preset นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปในการสร้าง preset ไปแล้วรู้สึกว่าสร้างแล้วก็ยังไม่ถูกใจก็ลองดาวน์โหลดของคนอื่นมาใช้ครับ บางทีอาจจะถูกใจนะครับ เพราะว่าเจ้า preset พวกนี้ก็เอาไปแต่งรูปอย่างอื่นได้นอกจากรูปรถนะครับ บางโทนก็อาจจะเข้ากับรูปคนรูปวิวมากกว่านะครับ ก็ลองโหลดมาใช้ดูครับ สนุกดี วันนี้ผมโป้ Number8 Snap ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย